แกนกระเดื่องวาล์วที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่สีขาวๆนี่คือรอยสึกหรอนะครับ อีกด้านหนึ่งจะไม่สึกนะครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย ให้กลับทางให้ถูกนะครับ ให้กลับทางให้ถูก คือมันมีเหตุผลอยู่นิดนึงนะครับ เวลาแคมเปิดแล้วก็เวลาวาล์วยกเนี่ย มันจะดันดันด้านนี้ขึ้น วาล์วก็ดันด้านนี้ขึ้นนะครับ มันจะทำให้ด้านล่างนะครับ ถูกับ แกนกระเดื่องตัวนี้นะครับ คือมันจะสึกหรอ ด้านล่างนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาใส่เข้าไปใหม่โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ให้กลับทางนะครับ เอาด้านที่ยังไม่สึกเนี่ยลง แบบนี้นะครับ เวลาใส่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ความ แน่นกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงนะครับ นิดนึงก็ยังดีนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายๆรุ่นนะครับ รุ่นที่เป็นแกนกระเดื่องที่มันสามารถกลับทางได้แบบนี้นะครับ คือมันใส่ได้สองทาง